ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหล one two three four five <laughs> Hello my friend on the world how are you today I'm fine I'm fine thank you very much my friend nice to meet you Thank you for come enjoy watching my video please when you come not forget to comment for I can go see you okay my friend มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาหาสิแตกเด่นยาอุ้ยก็มาเว้าเรื่องกันพี่น้องถามมานะฮะว่าเฮ็ดจังไดสิเอาลูกเอาหลานมาลงเอ่อมาอยู่เอ่อเมืองนอกได้นะฮะในอิตาลีนะฮะพี่น้องเออเด้อพี่น้องเด้อแป๊บนึงอืมสุดแท้แต่วาสนา สุดแท้แต่วาสนาชีวิตเกิดมาไม่แน่นอน โลกนี้เหมือนดังละครละช่างน่าอาทรทอดทอนดวงใจ มีแฟนกับเขาคนรักของเราก็มาเปลี่ยนไปนะจ๊ะคนรวยแย่งเอาไปย่ำยี่หัวใจของเราแหลกลานย่ำยี่หัวใจของเราแหลกลานนะจ๊ะพี่น้องโอ้ก็มาเว่านะฮะพี่น้องโอ้พี่น้องถามมาเนาะแต่ว่าตอนนี้เห็นอย่างเอกเห็นหน้าตามันใส่แล้วนะจ๊ะ <laughs> เฮ้ยกูมันมึงอย่ามาแยกกูไปไปเล่นบนหิ้งไป <laughs> โอ้ทุเรียนมากินอ่างก่อนกินแล้วพี่น้องเออแซ่บแซ่บแพ็คละยี่สิบหกยูโรนะพี่น้องเด้ออืมใครกินไม่ละแพ็คนึงเดี๋ยวอีกอันนึงเนี่ยอืมอืมครับครับกรอบนอกนุ่มในเอาดมเอาดมเอามันหน่อยอืมขอกินคนเดียวพอ <laughs> ไปซื้อเอาได้พี่น้องได้ไปซื้อเอา <laughs> ไม่รู้จะกินทำไมเนาะพี่น้องเนาะอยากอ้างอยากอวดเดี๋ยวก็เลี้ยงติดแขวนะพี่น้องอืมคำหนึ่งก่อนอืมอืมแซ่บว่ะหอมอืมมันเป็นหนามันเนาะพี่น้องเนาะอืมมันก็แพงละหนังมันเป็นหนามันมันก็ขายราคานี่ฮะพี่น้องอืมเป็นทุเรียนเอ่อคัดเกรดไม่ได้นะพี่น้องอืมมึงจะบอกกูทำไม บอกให้ไปซื้อ เออ <laughs> อยากก็ไปซื้อเอา <laughs> อันนี้คอยกินคนเดียว <laughs> มาอ้าง อืมก็น้ำเขาไม่ไว้ถ้ากินเด้อพี่น้องเด้ออืมน้ำใจเขามีไว้แบ่งปันเด้อพี่น้องเด้อมาเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดละครั้งเอ่อครูถังกระมังหมอตั้งไว้เลยแล้วน้องไม่เด้อขอลองขอลองอืมขี้ข้านไปเสียเวลาวะอืมเขาเรื่องเลยดีกว่าสองนาทีแล้วเออเอากินกาแฟก่อนพี่น้องล้างปากก่อนมาละมาเนี่ยนี่พี่น้องถามมาว่ายายยาเอ่อคอยนี่อยู่คอนโดอยู่บ้านเซาคอยสิเอาหลานคอยมานี่ได้บ่นะฮะได้นะฮะพี่น้องได้นะฮะเอ่อเอ่อมันก็มีหลายกรณีเนาะแต่ว่าคอยจะเว้าเฉพาะเอ่อที่คอยทำได้แล้วคอยทำมานะฮะพี่น้องคอยจะบ่เว้าอันเรื่องอื่นที่คอยบ่บ่มีประสบการณ์นะฮะพี่น้องเออโอเคบ่พี่น้องเนาะเออการเอ่อที่คอยเอามานี่นะเอ่อ เขาต้องเอ่อเฮ็ดวีซ่าติดตามญาติก่อนพี่น้องเนาะเอ่อวีซ่า family นะจ๊ะเออมา มาก่อนเอามานี่นะคะแต่ถ้าผู้ใดเฮ็ดทางไทยนั่นข่อยก็บ่รู้คือกันนะคะพี่น้องใส่ทนายคือเก่านะคะพี่น้องเออแล้วกับผัวเจ้าต้องบินไปเมืองไทยพร้อมเขาเรียกอะไรพี่น้องเด้อเออ บินไปเมืองไทยนะคะไปขึ้นศาลเมืองไทยคือกัน แล้วเขาก็จะตรวจสอบทรัพย์สินเจ้าในเมืองไทยพร้อมว่าเจ้ามีบ้านมีซองบ่แต่ว่าเมืองนอกเขาบ่ตรวจสอบนะคะบ่ตรวจสอบมากนะคะเออแค่ว่า เจ้าผัวเจ้ามีงานทำเออหรือว่าเจ้ามีงานทำ กับผัวสองคนนะคะแล้วสามารถจะดูแลเด็กได้บ่มีเวลามึงเด็กน้อยบ่ นะฮะเออแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับแฟนเฮานะฮะเฮาก็ต้องเตรียมจังเพียนย้ายนี่เพียนย้ายเตรียมทนายฟังนี่ไว้แล้วนะฮะพี่น้องแล้วก็ติดต่อทนายนะฮะ ทางเมืองไทยไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะพี่ยังคอยเอา ลูกหลานมาเด้อจ้ะพี่น้องเออ เอ่อผู้ลางคนว่า เอ่อถึงถึงแม้ว่า ลูกสาวเราจะเป็นคนรับผิดชอบบุตรแต่เพียงผู้เดียวนะฮะมีใบอนุญาตจากสามีว่ารับดูแลบุตรแต่เพียงผู้เดียวนะผัวบ่เกี่ยวของ อันนี้กับแมนยูก็ต้องก็ต้องใส่คือกันนะฮะพี่น้องแต่ถ้ามาฮอดทนายแล้วนะฮะขั้นตอนของเพิ่นจะมีจดหมายไปหาลูกเขยเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ เออแม่นจะแต่งงานหรือบ่แต่งงานก็สร้างถ้าเด็กน้อย นะฮะ ในใบเกิดมีชื่อบิดานะฮะเอ่อมีชื่อบิดานะ นามสกุลเขาหรือไม่นามสกุลเขาก็ช่างถ้ามีพ่อนะฮะในใบเกิดนะฮะเจ้าต้องไปขอทะเบียนบ้านและบัตรประชาชนนะฮะแปลเป็นเอกสารอิตาลีทั้งหมดนะฮะภาษาอิตาลีทั้งหมดแล้วก็ เอ่อ ทนายฝั่งอิตาลีก็จะ เอ่อทำเรื่องนะจ๊ะมีใบทำเรื่องส่งเรื่องให้เรานะให้ให้พ่อเขาอ่านทนายฟังคุณก็จะเอาไปแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษให้ ลูกเขยเจ้านะฮะเซ็นว่ายินยอมใบคือใบยินยอมอ่ะพี่น้องทนายเขาจะร่างไปเลยเอ่อจากบิดาเด้อ เออบางคนเข้าใจว่า ก็ในเมื่อลูกเรารับผิดชอบบุตรแต่เพียงผู้เดียวเรามีใบรับผิดชอบบุตรแต่เพียงผู้เดียวแล้วอ่ะทำไมต้องไปขอมันอีกทำไมต้องไปให้มันเซ็นด้วยต้องเซ็นนะฮะพี่น้องเออ เซ็นแน่นอนนะฮะเออเพราะข่อยเจอแล้วนะฮะลูกสาวข่อยก็มีคือกันนะฮะเอามาหมดนะฮะใบรับรองส่งใบรับเสริฐอย่างมีหมดนะฮะพี่น้องเออ ขาดแต่ พอมาฮอดทนาย เขาร่างอีกมาฉบับหนึ่งเพื่อให้พ่อเขายินยอมให้เป็นลูกของเฮาเด้อพี่น้องเด้อเอออันนี้เขาจะว่าในกรณีรับบุตรบุญธรรมเออวีซ่ามีแตกต่างกันไปนะฮะบ่ว่าจะเป็นวีซ่านักเรียนวีซ่ามา เรียนต่ออย่างแบบนี้นะคะข่อยจะบ่รู้นะฮะแต่ว่าแฟนข่อยว่าวีซ่านักเรียนเฮ็ดยากก็วีซ่าตัวนี้นะฮะเออรับบุตรบุญธรรมบุตรบุญธรรมพี่อัญญาก็ใช้เวลาถึงสี่ปีแต่มันแล้วแต่กรณีของใครของมันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าพี่อัญญาทำช่วงโควิดไงมันก็ช้าขึ้นศาลออนไลน์นะฮะแต่ตำรวจจะมาตรวจบ้านเขาตลอดนะฮะแล้วก็เอิ้นเขาเอ่อไปสอบสวนเอาลูกเขาไปพร้อมนะฮะเอาหลานเขานี่ไปพร้อมนะฮะไปที่สำนักนะฮะเอ่อเอ่อดูแลเด็กอะนะพี่อัญญาพูดไม่ถูกนะฮะแล้วเขาก็จะมองพฤติกรรมว่าเด็กเข้ากับเราได้ไหมอันนู้นนี้นี่ขนาดเป็นหลานนะพี่น้องนะถ้าลูกคนอื่นนี่ยากเลยนะคะพี่น้องเออ มานี่ก็ มาเมืองห้องนอนเฮาเฮามีลูกพ่อซ้ายจักคนมีลูกแม่หญิงจักคนจังซี่นะพี่น้องเออถ้ามีพ่อซ้ายสองคนมีแม่หญิงหนึ่งแต่ว่าเจ้ามีสองห้องนอนนี่เขาสิบอกให้เจ้าหาให้ได้สามห้องนอนเด้อพี่น้องเด้อเออนี่ละนะฮะแล้วก็ เอ่อใส่เงินหลายหรือบ่หลายก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าใช้ทนายถืกหรือเจ้าใช้ทนายแพงแม่นบ่ล่ะพี่น้องเออแล้วก็ อย่างน้อยๆเจ้าต้องมีเงินโชว์นะคะพี่น้องเออแล้วก็มีเงินประกันหมอหัวละห้าพันห้าพันยูโรนะจ๊ะเออนี่ละนะคะแต่ว่าเงินห้าพันยูโรนี่เขาได้คืนนะพี่น้องเด้อ และที่สำคัญเลยนะฮะถ้าคิดว่ามั่นใจแล้วเอามานี่ ที่เอามารับเป็นบุตรบุญธรรมนี่อย่าลืมใบวัคซีนเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อแปลเป็นภาษามาก็ได้นะฮะเออบ่แปลก็ได้นะฮะแต่แปลดีที่สุดนะจ๊ะพี่น้องห้ามลืมเด็ดขาดคือใบฉีดวัคซีนในการเข้าโรงเรียนในระหว่างที่ทนายเดินเรื่องเอาเด็กเข้าโรงเรียนให้เรานะฮะเพื่อรอการเอ่อทำเรื่อง รับบุตรบุญธรรมจนกว่าจะเสร็จเรื่องนะฮะพี่น้องเออเพียงยาใส่เวลาสี่ปีกว่านะฮะ เออ ว่าแต่หลักฐานเจ้าแน่นมีงานทำชาวบ้านอยู่ก็รับได้นะฮะพี่น้องมันก็ขึ้นแต่ดวงและวาสนาถ้าว่า พอเพิ่นใส่อัยการถึงสี่ท่านนะฮะเพื่อประเมินผลในตัวเฮากับ หลานนี่อยู่กันได้บ่เอ่อประวัติเฮานี่เป็นจังไดแม่นบ่ล่ะพี่น้องเพิ่นจะสอบพฤติกรรมนะ แล้วก็ เอ่อถ้าทนายคนหนึ่งให้ผ่านอีกสามคนบ่ผ่าน กลับบ้านเลยนะจ๊ะพี่น้องเออแต่ถ้าสองคนสองคนก็พิจารณาใหม่นะจ๊ะแต่ถ้าผ่านสี่คนเลย โอเคยิ่งโอเคเลยจ้ะพี่อัญญาก็ผ่านสี่คนเลยจ้ะพี่น้องเออแต่ใช้เวลามากแต่ในขณะที่ใช้เวลาลูกเราเข้าโรงเรียนทนายจะจัดการให้ลูกเราเข้าโรงเรียนเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่อัญญาทำกับทราเวลเลยจ้ะพี่น้องเออพี่อัญญาบ่ได้ไปเดินเลี้ยงเองเอกสารทั้งหมดนะฮะ พี่อัญญาเอ่อเฮ็ดอยู่มิลานนะฮะเอ่อ เอ่อทราเวลของมิลานนะฮะซึ่งเพิ่นมีเอ่อบริษัททราเวลอยู่เอ่อสุขุมวิทนะฮะซอยสี่นะฮะเขาก็จะส่งเรื่องไปทางโน้นเลยแล้วก็ให้ลูกเราเอาเอกสารทั้งหมดนะฮะ เอ่อเหมือนที่เราจะมาเมืองนอกนี่แหละนะฮะเอ่อบัตรประชาชนใบทำเนาทะเบียนบ้านใบเปลี่ยนชื่อใบนั่นใบนี่ใบรับรองโสด เพื่อไป ให้ทราเวลนะฮะทั้งรวมทั้งของลูกของหลานเราด้วยนะฮะทุกคนนะฮะแล้วทราเวลจะจัดการนะฮะซึ่งลูกเราไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมากรุงเทพนะจ๊ะเอ่อไปครั้งเดียวคือรอรับ วีซ่าได้เลยนี่ละยินยากับมาแบ่งปันความรู้นะฮะพี่น้องเออ ขึ้นอยู่กับสามีเฮานะฮะพี่น้องเออเงินก็ต้องมีโชว์หลักฐานก็ต้องแน่นนะฮะแต่ถ้าอยู่บ้านเฮานี่เจ้าได้โชว์ทรัพย์สินพร้อมแล้วผัวเจ้าก็ต้องบินไปคือเก่านะบินสามรอบก็เป็นแสนละพี่น้องเออลูกข่อยมาสี่เทียก็ เทียแรกมาสามคนก็แสนแสนกว่าแหละค่าตั๋วเครื่องบินนะฮะเออบัดนี้มาคนเดียวอีกสามรอบก็แสนกว่านี่แค่เฉพาะค่าตั๋วเครื่องบินนะพี่น้องเออปาไปสองแสนกว่าแล้วนะฮะบ่ทันได้รวมเรื่องเลยนะฮะพี่น้องเออตามที่ข่อยบอกในคลิปนะจ๊ะพูดแล้วจะหาว่าโอเวอร์อะไรก็ช่างที่คุณทำเกี่ยวกับทนายความหรือขึ้นลงขึ้นศาลคุณเสียเงินแน่นอนเสียเวลาด้วยนะคะพี่น้องแล้วแต่ดวงนะคะอย่า อย่ามูลี่กันว่า อุ้ยเวอร์ทำเองแล้วจะรู้นะจ๊ะเออมันมากมันเสียยิบเสียย่อยนะจ๊ะเออ มันไม่เออขนาด ลูกของเราเองติดตามแม่ยังยังยากเลยนะพี่น้องนะเออถ้ามีข้อสงสัยไหนก็ คอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวพี่อัญญาตอบให้นะจ๊ะตอบทุกคอมเมนต์นะจ๊ะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกช่องแรงใจไปแล้ว <laughs> กินทุเรียนต่อ <laughs> มาโม้แค่นี้แหละนี่ไง <laughs> ไปกินน้ำเด้อบ๊ายบาย love you love you อ่ะกินปะกินปะ อ่ะอ่ะดมเอาดมเอา <laughs> บาย จะซื้อเอาเองนะจ้าจ้าจ้าอืม อร่อยวะบ๊ายบาย